ไอเดียนี่ออกปุ๊บซื้อปั๊บ
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ตำหนักกำมะเลียนนะ ที่วัดกุฎีดาวครับ ปกติเวลาจะมาเที่ยวที่วัดกุฎีดาวเนี่ยก็จะผ่านเลยไปนะเข้าไปสู่พื้นที่วัดเลยไปดูเจดีย์ไปดูโบสถ์นะแต่ตำหนักกำมะเลียนตรงนี้ก็มีความสำคัญนะเพราะว่า เป็นตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะในสมัยที่ยังเป็นพระมหาอุปราชโดยที่พระเจ้าท้ายสระได้ให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่งขณะนั้นเป็นพระพระมหาอุปราชเนี่ยมาทำการบูรณะวัดกุฎีดาวนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มีความสำคัญเช่นกันนะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เจี๊ยบพาชมเลยครับวันนี้
ชำมะเลียงมาจากอะไร อะไรนะชำมะเลียงมาแล้วนี่ชำมะเลียงมาจากอะไร ตำหนักเนี้ยตำหนักชำมะเลียงเนี่ย
กำมาเรียงกำมาเรียน
ชำมะเลียง
คืออะไร อะไรครับ คือชื่ออะไร
เป็นชื่อต้นไม้เหรอ
คือตำหนักเนี่ยฮะ
อ๋อ
พาวิลเลียม
พาวิเลียนอ้าวโห
อ๋อ มา
อ๋อ
มาจากพาเวเรียน
จริงเนี่ย
โอเค
มั่วไปเรื่อย เอาอะไรหนาพี่ เอาข้อเท็จจริงดีกว่า ต้องไป
เออเอราวันอีเลฟเฟนอีเลฟองเหรอ
นะ เออประมาณนี้ อังลีดูนางอะไรเงี้ยมันก็มั่วได้พี่
อ๋อโอเค
เออไป
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวมาเราเราเราจะไปพาวัดก่อนนะครับเรามาตรงนี้ก่อนนะอันนี้คือด้านใน หลายคนจะไม่เคยมาเที่ยวนะครับก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน
ไม่กล้าเข้าฮะแต่ก่อนไม่กล้าเข้า
นี่เหรอ
แต่ก่อนโอ้โหพี่มันป่าชัดๆ
พระเจ้าบรมโกศ
มันไม่กล้าเข้าเลย
อยุธยาตอนปลายแต่ว่าวัดนี้สร้างก่อน
นะฮะ อันนี้มันมีมันมีมันมีอย่างหนึ่งครับไอ้ข้างล่างเนี่ยผมยังไม่เข้าใจว่า
แต่อยุธยาตอนต้น
มันเป็นห้องเหรอ
ห้องครัว เก็บของ
นะฮะเป็นห้องเก็บของไหม
ครับ
เพราะว่าเราเห็นระบบคานไม้อยู่นะครับจะเห็นระบบการวาง
อ่า
คานสำหรับ พื้นฟลอร์สำหรับชั้นบนเป็นเครื่องไม้ส่วนเสาด้านนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปขึ้นไปรับถึงโครงสร้างหลังคาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเพราะว่าจะทะลุขึ้นไปหรือเปล่าเสามันไม่เหลือให้เห็นเลย
คิดว่าไม่
คิดว่าเตี้ยมากอะพี่
เขาบูรณะทำไมเสานี่มันซ้อนซ้อนกัน
อ่ะ เอา แค่รองรับน้ำหนักของกระดาน
ฮะแล้วเราจะเห็นตัวคานอยู่นะครับเห็นร่องอยู่นะฮะ
อ่า
เห็นร่องร่องคานอยู่ให้ชัดเจนนะครับก็คือมีการวางวางตัว
สองชั้น ไม้
คานนะฮะวางตัวคานไม้นะครับ นี่นะฮะวางตัวคานไม้อยู่แล้วยาวมาคราวนี้มามันก็ต้องให้ตรงกับเสาจะสังเกตว่าทุกคานเนี่ยจะตรงกับเสาหมดนะครับ นะฮะไม่ว่าคานไหนตรงเสาหมดนะฮะแสดงว่าให้เห็นว่าเออมันเสาเนี่ยต้องรองรับคานแน่นอนคราวนี้ไอตัวคานเนี่ยขึ้นไปด้านบนไหมอันนี้ไม่รู้เลยนะฮะเพราะว่าแต่เทคนิคการเลี้ยงอิฐแบบนี้ครับเป็นการเลี้ยงแบบอะไรนะ
โอเบลอาร์
ราชวงศ์
ตาเฟีย
ซาฟิยะนะครับหรือว่าอิสฟาฮาก็ได้นะฮะเรียกเรียกไม่เหมือน นะฮะเป็นพวกอิสลามที่อยู่เปอร์เซียนะครับเป็นการทำแบบลักษณะที่เราชอบสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์จะสอนเราเรื่องว่าเป็นโกชิกโกชิก
ไอ้เรื่องของคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ฮะโคโรอาร์
แล้วก็มีอันนึง
เอาเป็นว่าเป็นการเรียงแบบสับตั้งนะครับเป็นการเรียงเรียงแบบสับตั้งอันนี้ก็เห็นง่ายทำให้เกิดการสอบเข้าที่ตรงปลายเทคนิคนี้จะปรากฏเหมือนนิยมมากๆเลยใครบอกว่าปรากฏแค่พระนารายณ์ทำเรียงสร้างเมื่อไหร่ครับนี่คือตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศตอนที่ยังเป็นแค่พระอุปราชพระมหาอุปราชนะฮะนั่นก็คือตรงนี้เนี่ย
วังหน้า
ก็ก็ออกออกไปเถอะฮะเราเข้ามานานแล้ว
วังหลวงนี่วังหน้า
จริงๆเราเราจะไปดู จะยืนติดกำแพงกันหมดเลย
ได้ ไอ้นี่คืออะไรไม่บอกเลย
ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าด้านล่างเนี่ยเขาใช้ประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่า